เมื่อวานเราได้ ฟังเรื่องทิศทั้งหก คือทิศเบื้องหน้านี่ พระพุทธเจ้าเปรียบเหมือนกับท่านเปรียบเหมือนกับบิดามารดา ทิศเบื้องขวาครูอาจารย์สอนสั่ง ทิศเบื้องหลัง บุตรภรรยาคู่กาย ทิศเบื้องซ้ายมิตรสหายเคียงข้าง ทิศเบื้องล่างลูกจ้างทุกคน ทิศเบื้องบนพระสงฆ์ผู้เจริญ เมื่อวานเราได้ฟังไปสองทิศ คือทิศเบื้องหน้าบิดามารดา และสองทิศเบื้องขวา ครูอาจารย์สอนสั่ง วันนี้จะพูดทิศเบื้องหลัง บุตรภรรยาคู่กาย และทิศเบื้องซ้ายมิตรสหายเคียงข้าง แต่การบรรยายพระอาจารย์ก็จะว่าโดยย่อๆนะจะไม่อธิบายยาวเหมือนเดิม เนื้อหาจะเยอะไป พูดกับทันรัด เรามีปัญญาแล้วค่อยเอาไปปรับปรุงใช้เอา พูดเยอะมันก็ใช้เวลาฟังมาก ใช้เวลาฟังมากแต่ว่าเราไม่ค่อยมีเวลาด้วย ทิศที่สามทิศเบื้องหลังบุตรภรรยาคู่กาย พระพุทธเจ้าได้ ทรงแสดงหน้าที่ ของสามีและภรรยาไว้อย่างละห้า เริ่มจากหน้าที่ของภรรยาว่าควรทำอะไรบ้าง ภรรยาที่ดีตามหลักของพระพุทธเจ้านะ หนึ่ง ทำงานบ้านเรียบร้อยดี คือผู้หญิงแม่บ้านเนี่ยต้องทำงานบ้านเรียบร้อย เป็นคนสะอาดสะอ้าน มีระบบระเบียบ อย่าปล่อยให้บ้านเรือนสกปรก ถ้าเราสะอาดทั้งภายในตัวเราและภายนอก มันก็เป็นที่ชอบใจของสามี หรือผู้พบเห็น บางคน ปล่อยให้บ้านสกปรกถ้วยก็ไม่ล้าง เสื้อผ้าก็มอมแมม เราคิดดูสภาพสามีจะทำใจยังไงถ้าภรรยาเป็นอย่างนั้นนะ ถ้าผู้หญิงสกปรกเนี่ยก็หมดท่าเหมือนกันนะ สวยขนาดไหนมันก็ไม่มีเสน่ห์เลยนะ เพราะนั้นข้อที่หนึ่งพระเจ้าจะบอกว่าทำงานนะให้เรียบร้อยดีทุกอย่าง เป็นคนมีระบบระเบียบ งามเงียบเรียบร้อย นี่ข้อที่หนึ่ง ทำงานเรียบร้อยดี สอง ญาติสามีสงเคราะห์ทุกคน ผู้หญิงที่ฉลาด ต้องสงเคราะห์ญาติสามีทุกๆคน รักพ่อแม่ สามี ลุงป้าน้าอาของเขาเหมือนกับรักพ่อแม่ลุงป้าน้าอาพี่น้องของเรา ผู้หญิงบางคนเนี่ยไม่เอาญาติฝั่งสามีเลยนะ เอาแต่สามีญาติไม่เอา อันนี้ชื่อว่าเป็นบุคคลผู้โง่เขลา ว่าหลายๆคู่อาจารย์สังเกตเนี่ยที่ได้หย่าร้างกันก็เพราะว่าปู่ไม่ชอบย่าไม่ชอบ ญาติฝ่ายชายไม่ชอบ บางทีก็สั่งให้เลิกเลยก็มี หรือไม่สั่งให้เลิกก็ ไม่เจริญในการใช้ชีวิตพ่อก็จะขาด การเอ็นดูจากฝ่ายชายบางครั้งเราต้องอาศัยทรัพย์อาศัยงานอาศัยทุกอย่างจากญาติฝ่ายชาย ก็ไม่ได้บางทีสมบัติเขาก็ตัดออกไป เพราะเราเป็นสะใภ้ที่ไม่คู่ควร นั้นผู้หญิงที่ฉลาด ควรรักปู่รักย่า ญาติฝ่ายผู้ชาย ทุกๆคนนะเหมือนกับญาติตัวเอง ถ้าประพฤติได้เช่นนี้แหละ สามีเราก็ชอบใจ อยู่เป็นสุขเข้ากันได้เมื่อน้ำกับน้ำนมญาติฝ่ายผู้ชายก็ รักเราเหมือนลูกหลาน เมื่อญาติผู้ใหญ่รักปู่ย่าตายายรักสามีรัก ก็ถือเป็นความโชคดีของผู้หญิง ถ้าได้สามีดีญาติฝ่ายชายดีก็มันก็มีเทวดาคุ้มครอง แต่ถ้าทำตัว ตรงกันข้ามกัน มันก็มีอะไรที่จะซวยเกินนั้น แม้แต่มองดูว่าน่าเกลียด แล้วประพฤติตัวไม่เหมาะสม เราต้องวางตัวให้ถูก ในข้อที่สองในญาติสามีสงเคราะห์ทุกคน เราพยายามทำให้สมบูรณ์ ข้อที่สาม ประพฤติตนไม่มีนอกใจ คือไม่นอกใจสามีนั่นเอง ข้อนี้ไม่ต้องอธิบายหรอกข้ามไปเลย ข้อที่สี่เก็บทรัพย์ไว้ไม่ใช้ฟุ่มเฟือย แม่บ้านที่ดีต้องเป็นคนประหยัด มัธยัสถ์นะ เก็บทรัพย์ที่สามีหามาได้ด้วยความยากลำบากอย่าใช้ฟุ่มเฟือย รู้จักประหยัดอดออม สอนลูกสอนอะไรรู้จักประหยัด นี่คือหน้าที่ข้อที่สี่ ข้อที่ห้า ถึงเหน็ดเหนื่อยขยันอดทน ผู้หญิงต้องเป็นคนขยันนะอดทน อย่างเช่นไปทำงานนอกบ้าน แล้วเข้ามาในบ้าน ผู้หญิงต้องมีงานบ้านรองรับอยู่ มันเป็นหน้าที่มันเป็นเช่นนั้นเราต้องทำบางทีผู้ชายไม่ทำก็ไม่เป็นไร โดยเฉพาะงานบ้านเนี่ยเราต้องทำให้ขยันอดทนทำให้เรียบร้อยดี พูดง่ายว่าเราเกิดเป็นสตรีต้องยอมรับ ในการเป็นผู้หญิงมันเป็นสภาพโลกเขากำหนดไว้อย่างนั้น พระเจ้าก็เคยแสดงไว้อยู่ ว่าการที่เกิดเป็นผู้หญิงก็เพราะกรรมบางอย่างนั่นเองเราต้องไปใช้กรรม ในการรับใช้ผู้ชาย แต่บางคนก็ตั้งจิตเป็นผู้หญิงก็มีนะไม่ใช่จะเป็นกรรมเสมอไป เนี่ยข้อที่5เนี่ยถึงเหน็ดเหนื่อยขยันอดทน ทำงานนอกบ้านมาแล้วต้องทำในบ้าน ล้างถ้วยล้างชามหาอาหารต้องเป็นหน้าที่ของผู้หญิง บางทีสามีทำช่วย ก็ได้ แต่ภรรยาที่ดีเขาจะไม่ใช้สามีนะถึงบางทีสามีเขามาทำมาถูบ้านมาทำกับข้าว ภรรยาที่ดีเลยนะก็จะบอกพี่อย่าไปทำเลยเดี๋ยว คนอื่นไม่เห็นจะว่าฉันใช้ผัวกวาดบ้าน ใช้ผัว ทำอาหารให้กินจะอายเขาแล้วจะเสียเกียรติของ พี่อย่างเงี้ย นี่ภรรยาที่ดี เขาจะรับเอาหมดหน้าที่ของ การดูแลบ้านเรือนดูแลลูกๆอะไรต่างๆนี่คือผู้หญิงฉลาด ถ้าทำได้อย่างนี้เนี่ยตัวเองก็สูงส่งก็ยกย่องว่าเป็นเมียที่ดี ก็เรียกว่าทำตัวดีมันก็ดี ถ้าภรรยาใดทำได้5ข้อนี้นะ ไม่ตกต่ำเลยไม่แต่เจริญฝ่ายเดียว ไปไหนใครก็รัก ญาติฝ่าย เราก็รักฝ่ายสามีก็รักแม้แต่เพื่อนบ้านมองเห็นก็ยังโอ้ ลูกสะใภ้บ้านนี้ สุดยอด อีกหาอีก8ประเทศคงจะหาไม่ได้อย่างนี้เขาจะยกย่องเลย อันถ้าเราจะมีคุณค่าแล้วก็เอาไปทำ5ข้อเอง 1ทำงานเรียบร้อยดี 2ญาติสามีสงเคราะห์ทุกคน 3ประพฤติตนไม่มีนอกใจ 4เก็บทรัพย์ไว้ไม่ใช่ฟุ่มเฟือย 5ถึงเหน็ดเหนื่อยขยันอดทนผู้หญิงต้องอดทน เมื่อเราทำหน้าที่5อย่างสมบูรณ์ ผลบุญมันก็เกิดขึ้นทันทีเลย สามีจะรักทนุถนอมแม้แต่ญาติฝ่ายสามีมันใครๆก็จะรักถ้ามีภรรยาเช่นนี้ เมื่อเราประพฤติ5อย่าง สมบูรณ์พระเจ้าบอกว่าสามี ก็มีหน้าที่อีก5อย่างก็ย่อมทำตอบแทนอีก5อย่างมีหน้าที่5อย่างเหมือนกัน หน้าที่สามีคือ1ยกย่องว่าเป็นภรรยา มีนะสามีบางคน ไม่กล้าเปิดเผยเมียตัวเอง เขาเรียกว่าเมียหลบเมียลี้เมียซ่อน ซ่อนไว้นู่นซ่อนไว้นี่ไม่กล้า บอกสังคมก็มี ถ้าอย่างนี้เนี่ย ก็จะไม่ได้รับความรักจากภรรยานะ เรายังไม่จริงใจกับภรรยาภรรยาจะจริงใจกับเราได้ไงถึงเวลาอาจจะหักหลังก็ได้ เพราะว่ามันก็รู้กันอยู่เขาก็ไม่ได้โง่ หนึ่งต้องยกย่องว่าเป็นภรรยากล้าให้สังคมรู้ว่าเป็นภรรยาของเรา สอง มีเมตตาไม่ดูหมิ่น สามีที่ดีเขาจะไม่ข่มเหงภรรยา ไม่ดูหมิ่นภรรยาด้วย ชาติกำเนิดวงตระกูล สมทรัพย์สมบัติหรือรูปร่างหน้าตา ถ้าเราไปดูหมิ่นก็มีแต่ได้ ความเกลียดชังจากภรรยากลับมาก็เป็นการทำลายตัวเองไปพร้อม อันข้อที่สองเนี่ยไม่ดูหมิ่น สามรักหมดสิ้นไม่นอกใจ คือ มีคนเดียวอย่ามีหลายคน สี่ให้เป็นใหญ่ในการงาน สามีที่ดี บางอย่างต้องให้ภรรยาเป็นใหญ่ในบางเรื่องไม่ใช่จะให้อะไรก็ต้องถาม สามีตลอด อย่างเช่นงานบางอย่างก็บอกก็ไปเลยไอ้นายกให้เธอจัดการไปเลยนะ ไม่ต้องมาถามก็ได้หรอกทำตัดสินใจไปเลยเป็นต้น แต่ทุกวันไม่ค่อยมีหรอก มีแต่เมียสั่งส่วนมาก <laughs> ตามที่เห็นนะ ไม่ค่อยได้สั่งเมียหรอก ข้อที่สี่ให้เป็นใหญ่ในการงาน ห้า จงสงสารในเครื่องแต่งตัว พระเจ้าท่านตรัสว่าสามีที่ฉลาดต้องให้ทรัพย์ เพื่อให้ ทรัพย์เพื่อไปซื้อเครื่องประดับร่างหรือเครื่องประดับร่างกาย โอ้โหเราคิดดูที่พระเจ้าท่านสอน นอกจากเราจะให้เงินเดือนแล้ว ให้สมบัติอะไรต่างๆเป็นเดือนเดือนทุกวันให้กันเป็นเดือนเรื่อยใช้เนี่ยท่านยังว่าต้องให้พิเศษอีกให้เขาไปซื้อเครื่องแต่งตัว อันนี้เป็นการผูกใจผู้หญิงนะ ผู้หญิงชอบซื้อนั่นซื้อนี่มาใส่อยู่เรื่อยชอบ ประดับตกแต่ง เขาชอบอย่างนั้นเมื่อเราให้เงินไปเขาก็ชอบสิ เขาก็รักคนที่ให้เงินไปนั่นคือการผูกใจภรรยาไว้ เห็นไหมพระเจ้าท่านฉลาดมากนะ เราก็ไปทำสามี ถ้าสามีทำครบนะ5 ข้อนะ ภรรยารัก แม้แต่ภรรยาทำตัวเอง5 ข้อ ถ้าภรรยาทำหน้าที่ของตนได้ สามีก็รัก ทุกวันเนี่ยไม่ก็ทำหน้าที่ไม่ได้เอาความเห็นแก่ตัวเป็นใหญ่ ถ้างั้นก็เดือดร้อนถึงจะอยู่ด้วยกันได้ก็ จองงอแงไม่มีความสุข ถ้าเราทำได้ครบอยู่ก็มีความสุข ยิ่งอยู่นานก็ยิ่งรักกันเข้าไปมาก ทุกวันเนี่ยอยู่นานเลยไม่แต่เกลียดกันไปมากคนไม่ได้ประพฤติธรรม หน้าที่สามีนะเราทำให้ครบแล้วภรรยาจะรัก หนึ่ง ยกย่องว่าเป็นภรรยาสองมีเมตตาไม่ดูหมิ่น สามรักหมดสิ้นไม่นอกใจ สี่ให้เป็นใหญ่ในการงาน ห้าจงสงสารในเครื่องแต่งตัว อันนี้ทิศที่สามทิศเบื้องหลัง บุตรภรรยาคู่กาย สามทิศละ ทิศที่สี่ทิศเบื้องซ้าย มิตรสหายเคียงข้าง หน้าที่ที่เราจะต้องเกี่ยวข้องกับมิตรก็มีอยู่ เพื่อนนี่แหละเยอะ ถ้าเราประพฤติดีเราก็เจริญมีคนรัก ถ้าเราทำตัวไม่ดีเพื่อนก็เกลียด ไม่อยากจะคุยด้วย พอคบไปแล้วมีปัญหา เขาก็ไม่อยากคุยไม่อยากยุ่ง อยู่ใครจะมันยังจะดีกว่าเป็นต้น เพราะนั้นเราอยากให้มิตรรักเราต้องตั้งจิตที่จะอนุเคราะห์ทำดีกับเขาก่อน เราต้องให้เขาก่อนไม่ใช่ว่าจะไปให้เขามาทำอย่างนี้กับเราก่อนนะถึงจะรักเขาไม่ใช่อันนั้นคนโง่ ขณะเราช่วยเขาไปนานบางทียังไม่ได้น้ำใจเขาเลย นั่นเราต้องเป็นผู้ให้ก่อน พระเจ้าท่านตรัสไว้5 อย่าง หนึ่งรู้จักแบ่งปันสงเคราะห์ คือให้ทานนั่นเอง ให้เพื่อน ไม่ว่าจะเป็น ปัจจัยสี่ข้าวของหรือจะเป็นเวลาอะไรต่างๆเรี่ยวแรงก็ละทาน คือการให้ เมื่อเราให้แล้วเพื่อนก็จะรัก บางคนไม่เคยให้เพื่อนเลยนะไม่แต่จ้องจะเอา ก็หาเพื่อนไม่ได้ หนึ่งรู้จักแบ่งปันสงเคราะห์คือรู้จักให้ทาน กับเพื่อน สองพูดไพเราะอ่อนหวานทุกคำ คือปิยวาจานั่นเอง เราพูดกับเพื่อนเราจะไปพูดคำหยาบ มึงมึงกูกูแกแกอะไรพวกนี้จะไปพูด ถ้าเราพูดอ่อนโยนเพื่อนก็จะพูดอ่อนโยนกับเรานะ มันก็ปาบอลใส่กำแพงถ้าปาแรงก็ทิ่มหัวตัวเอง ก็เด้งมาแรง พระเจ้าว่า พูดไพเราะอ่อนหวานทุกคำแล้วพูดเพราะในเพื่อนก็โอ้ยอย่าคุยด้วย ถ้าพูดไม่เพราะก็ พูดกันไม่นานเดี๋ยวก็ทะเลาะกันหรือก็เขาก็ไม่รัก ยิ่งทุกวันนี้ข้อนี้เนี่ย สังคมไทยนี่น่าจะเอาไปประพฤติ ตัวนี้เสียหายมากตัวนี้ไม่มีใครค่อยจะพูดเพราะเลย โดยเฉพาะกลุ่มวัยรุ่นนะ เคยได้ยินไหมมันพูดกันไป วัยรุ่นนะ พูดกันไปด่าแม่กันไป พูดคำหนึ่งด่าแม่คำหนึ่งพูดคำหนึ่งด่าพ่อคำหนึ่ง พูดคำหนึ่งก็แจกสัตว์ไป โอ้ยมันพูดไปด่ากันไป เป็นกิริยาที่ไม่งามนะแม้เราจะมีในกลุ่มของชาวพุทธนะพูดกันแล้วด่าแม่ด่าพ่อกันไปใช่ไหม ด่าแม่ก่อนไปพูดด่าพ่อก่อนไปพูดจนกลายเป็น เรื่องธรรมดาไปพูดก็ต้องเอาด่าแม่ก่อนไปพูด อันนี้เป็นเรื่องเสียหายเราจะไปทำอย่างกับเพื่อน เราพูดเพราะ เขาจะว่าหยาบก็ช่างเราพูดเพราะ อีกไม่นานเราพูดเพราะเขาจะอ่อนโยนกับเราเลยเพื่อนนะ สองพูดเพราะอ่อนหวานทุกคำต้องมีปิยวาจา สามช่วยกระทำสิ่งเป็นประโยชน์ เรียกว่าอัตถจริยา สิ่งไหนที่เป็นประโยชน์แก่เพื่อนเป็นประโยชน์แก่เขาเราก็ทำ สิ่งไหนทำแล้วก็เสียหายอย่าไปทำ ก็ดูเราก็ได้ใครทำประโยชน์ให้เราเขาก็รักใช่ไหม ใครทำประโยชน์ให้เราเราก็รักเขา เพราะนั้นเราต้องช่วยกันทำสิ่งนี้เป็นประโยชน์แก่เพื่อนอย่าไปแกล้งกัน เพราะว่าช่วยกันทำสิ่งเป็นประโยชน์ อัตถจริยา สี่ละพยศวางตนดีเสมอ คือสมานตตา คือการวางตนเสมอนั่นเอง อย่างเช่นเราไปหาเพื่อน ต้องทำตนเสมอเขา อย่างเช่นเพื่อนเราจนๆอย่างเงี้ย เขากินอย่างไรแล้วก็กินได้เหมือนเขาเขานอนอะไรก็นอนได้เหมือนเขา ว่าไงว่ากันเพื่อนถ้าไม่ผิดศีลผิดธรรม บางคนไปก็ไปอวดร่ำอวดรวยกับเพื่อนนะ อย่างนี้ก็จะไม่ได้มิตรเรียกว่าสมานตตาวางตนเสมอ สมมติเราเขาบอกเอาวันนี้ไปกินส้มตำกันเราก็ไปถึงเราจะอยากกินอย่างอื่นเราก็ไป เขาชอบอย่างนั้น เอาวันนี้เราไปนอนทุ่งนอนท่ากันไม่ต้องไปนอนโรงแรมหรอก เพื่อนมันชอบอย่างนั้นแล้วก็ไปตามใจเพื่อนทำตนเสมอเขาเขาก็ชอบ ส่วนมากทุกวันมันเป็นคนขวางโลก ถ้ามาได้ดังใจตัวเองก็ ทะเลาะเบาะแว้งเนี่ยเรียกคนโง่ ไม่รู้จักผูกมิตร ถ้าเราอยากให้เพื่อนรักเราอย่าไป ขัดพูดง่ายอย่าไปขัดคอเขาถ้าในเป็นธรรมไปเป็นในอ่ะ ทำไปเถอะ เพื่อเขาจะได้รักเรา เป็นมิตรดีกว่าเป็นศัตรูเราคนฉลาดฉลาดในการผูกมิตร สมานตตาวางตนเสมอเขาว่าไงว่ากัน ข้อห้าไม่แกล้งเผลอพูดกล่าวเท็จ คือไม่กล่าวมุสาหรือไม่พูด สิ่งที่ไม่จริงกับเพื่อน มีความจริงใจพูดตรงไปตรงมา ถ้าใครประพฤติธรรมห้าประการเนี่ยเพื่อนรัก ไปไหนไปไหนก็มีแต่คนรักมีแต่มิตร ไปไหนก็มองกันด้วยสายตาที่เป็นมิตรเพราะว่าเราทำดีเขาก่อน แต่เรามองย้อนมาที่ตัวเรา บางทีเพื่อนทำไมเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ เราไม่มีอะไรสักข้อเลย มีแต่ไปด่าไปว่าไปจับผิดกันนี่เป็นต้น มันก็จะหามิตรไม่ได้ ไม่มีน้ำใจช่วยเพื่อนนี่เป็นต้น อันนั้นเราไปทำหาห้าข้อเนี่ย หนึ่งรู้จักแบ่งปันสงเคราะห์รู้จักให้ทาน สองพูดไพเราะอ่อนหวานทุกคำ รู้จักมีปิยวาจา สามช่วยกันทำสิ่งเป็นประโยชน์เรียกว่าประพฤติอัตตจริยา สี่ละพยศวางตนดีเสมอให้มีสมานตตา ห้าไม่แกล้งเผลอผู้กล่าวเท็จ รู้จักแบ่งปันสงเคราะห์สองพูดไพเราะอ่อนหวานทุกคำ สามช่วยกระทำสิ่งเป็นประโยชน์ สี่ละพยศวางตนดีเสมอ ห้าไม่แกล้งเผลอผู้กล่าวเท็จ ถ้าเราทำอย่างนี้เพื่อนรักแน่นอนเลยนอกจากคนไม่ดีเท่านั้นจะไม่รัก ถ้าเราทำนี้กับเพื่อนพระเจ้าบอกว่าเพื่อนก็จะตอบแทนเราได้ห้าข้อเหมือนกัน คือหนึ่ง ป้องกันเพื่อนไม่ตกอับ ก็จะป้องกันเราไม่ตกอับคือเพื่อนที่ดีเนี่ย ต้องจะป้องกันเพื่อนอย่างเช่นเพื่อน จะมีภัย จะเสียหายจะหายนะเขาจะเรียกหาวิธีป้องกันเพื่อน อย่างข้อที่หนึ่งเรียกว่าป้องกันเพื่อนไม่ตกอับ สองป้องกันทรัพย์ของเพื่อนไว้ เพื่อนก็จะป้องกันทรัพย์ให้เราเมื่อเราประมาท ป้องกันทรัพย์ยังไง อย่างเช่นเราเมา สมมติเราเมาจนขาดสติแล้วเนี่ย ไปกดเงิน กดทองมาเล่นการพนันจนเสียหายเป็นหลายแสนหลายล้านเนี่ย เพื่อนที่ดีก็ต้องรู้จักห้ามเราป้องกันทรัพย์เพื่อนไว้จะเสียหายเป็นต้น เพื่อนที่ดีก็จะตอบแทน คือเรียกว่าป้องกันทรัพย์ของเพื่อนไว้ข้อสอง หนึ่งป้องกันเพื่อนไม่ตกอับสองป้องกันทรัพย์ของเพื่อนไว้ สามเมื่อมีภัยเพื่อนพึ่งได้ เมื่อเรามีภัยเราก็พึ่งเขาได้เพื่อนที่ดีเวลาเพื่อนมีภัยก็ต้องให้เขามาพึ่งได้ เขามีจากภัยต่างๆไม่ว่าจะโจรเล่าภัย อัคคีภัยอะไรต่างๆนั่นแหละ ก็ต้องให้เพื่อนอาศัยยามมีภัยได้ แต่ว่าเมื่อมีภัยเพื่อนพึ่งได้ สี่ให้อาศัยเวลาวิบัติ เวลาถึงความวิบัติ พินาศ เขาก็จะช่วย เลี้ยงเราเราช่วยอนุเคราะห์เราเท่าที่เขาทำได้ เราให้อาศัยเวลาวิบัติเวลาถึงความวิบัติอับจนมาวิบัติทรัพย์วิบัติอะไรก็ตามเนี่ย เขาจะที่อาศัยแก่เรา เพื่อนที่ดีต้องให้ที่อาศัยเวลาวิบัติ ข้อที่ห้า เคารพญาติของเพื่อนทุกคน เมื่อเราทำดีเขาก็จะเคารพญาติของเรา นั้นเพื่อน ที่ดีก็ต้องเคารพญาติซึ่งกันและกัน นั้นสิ่งที่เพื่อนจะควรทำกับเราห้าอย่าง พระเจ้าแสดงไว้แล้วหนึ่ง ป้องกันเพื่อนไม่ตกอับ สองป้องกันทรัพย์ของเพื่อนไว้ สามเมื่อมีภัยเพื่อนพึ่งได้ สี่ให้อาศัยเวลาวิบัติ ห้าเคารพญาติของเพื่อนทุกคน อันนี้คือหน้าที่ของเพื่อนทั้งที่เป็นตัวเราและเพื่อนที่จะตอบแทนเรา ถ้าต่างคนต่างทำ หน้าที่ประพฤติธรรมห้าอย่างเนี่ย ต่างคนต่างเป็นมิตรที่ดี ความผาสุกก็เกิดขึ้น ในวันนี้จะพูดมาถึงทิศเบื้องซ้าย ตั้งแต่ทิศเบื้องแรกและทิศเบื้องหน้า เมื่อวานเนี่ยบิดามารดา ถ้าเราประพฤติดีก็เชื่อว่าเรา คุ้มกันภัยหรือว่าป้องกันภัยในทิศเบื้องหน้าไว้เรียบร้อยย่อมมีแต่ความผาสุก ทิศเบื้องขวาครูอาจารย์ถ้าเราประพฤติธรรมก็เชื่อว่าเรา ได้ประพฤติในสิ่งที่ป้องกันภัยสิ่งอวมงคลไว้แล้วเราก็จะมีแต่ความผาสุก ทิศเบื้องหลัง บุตรภรรยาคู่กาย ถ้าเราประพฤติธรรม ดังที่กล่าวไป ก็เชื่อว่าเราได้สร้างเกราะป้องกันภัยไว้ สร้างเกราะป้องกันภัย เราก็จะมีแต่ความผาสุก ไม่มีภัยอยู่ทิศเบื้องหลัง ทิศเบื้องซ้ายมิตรสหาย มิตรสหายเคียงข้าง ถ้าเราประพฤติดี ทรงธรรม ก็เชื่อว่าเราได้สร้างเกราะป้องกันภัยอันจะมาจากทิศเบื้องซ้ายได้สำเร็จ เราก็อยู่ผาสุข เป็นที่รักของเพื่อน เพราะฉะนั้นทิศเบื้องซ้ายเราไปไหนก็ตามไม่มีศัตรูเลย เชื่อว่า ไม่มีภัยจากทิศเบื้องซ้าย ธรรมะของพระเจ้าศักดิ์สิทธิ์มากให้เราไปทำ